ไปอัปเดตสถานการณ์กันนะคะที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ
ครั้งแรกตั้งใจว่าจะเคลื่อนย้ายจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปที่ลานพระรูปไปที่มัฆวาน แต่เปลี่ยนใจละมันเกิดเหตุวุ่นวายที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปกันที่
ไปกันที่คุณธนากรริตุค่ะผู้สื่อข่าวพิเศษของเรานะคะเดี๋ยวจะรายงานสดๆมาจากที่นั่นเพราะว่ามีแกนนำบางส่วนนะคะไปปรากฏกายนะคะที่บริเวณเวทีย่อยของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะไปกันที่คุณธนากรเลยนะคะสวัสดีค่ะอีกรอบหนึ่งนะคะคุณธนากรเชิญค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญฮะ
ครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับมวลชนของที่เป็นในกลุ่มของนักศึกษานะครับแล้วก็กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์เพื่อการชุมนุมเนี่ยก็ยังไม่ได้เข้ามาเพิ่มเติมในปริมาณที่ดูแล้วแตกต่างจากช่วงเช้าที่ผมรายงานไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างและเรียกเสียงฮือฮาในที่ชุมนุมได้ก็คือในกลุ่มของชายที่สวมเสื้อสีเหลืองนะครับคาดว่าน่าจะเป็นข้าราชการทหารเนี่ยนะครับแล้วก็
ครับ
ทางตำรวจแล้วก็กรุงเทพมหานครในบางส่วนเนี่ยทยอยเข้ามาในพื้นที่เรียกว่ามาเนี่ยหลายร้อยนายนะครับมาก็คือนั่ง ในริมถนนราชดำเนินนะครับคิดว่าเป็นทีมในชุดของการดูแลความเรียบร้อยของเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินแล้วก็มาดูแลความเรียบร้อยมากกว่าแต่ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเอง
ครับ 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 ครับ
ก็ดูแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็ คือฮากันอยู่เหมือนกันแต่เจ้าที่ก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับก็แค่เดินผ่านในการชุมนุมเท่านั้นครับ
ครับ ครับครับ ในภาพที่ประกอบบนจอเห็นชาย ใส่เสื้อเหลืองคาดว่าตำรวจทหารกทมอะไรก็แล้วแต่ดาหน้ากันเข้ามาที่อนุสาวรีย์เยอะเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับพี่อะไรครับตอนนี้ก็พอมาถึงแล้วก็จะกระจายอยู่ตามถนนราชดำเนินนะครับก็คือ จะนั่งอยู่สองฝั่งระหว่างบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปที่แยกคอกวัวนะครับก็จะนั่งเพื่อดูแลความเรียบร้อยนะครับแกนนำเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ก็มีการประกาศบอกว่าอย่าไปสนใจอย่าไปให้ความสนใจเขามาทำหน้าที่ของเขาเราในส่วนทำหน้าที่ของเรา
ครับ ครับ ครับ
ก็ชัดเจนนะครับเครื่องเสียงเมื่อสักครู่นี้ไปดูรถที่ถูกยึดไม่อยู่แล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้มาที่ชุมนุมด้วยคาดว่าคงถูกนำไปเก็บไว้ในสักสถานที่ใดที่หนึ่งนะครับเพราะตำรวจคงไปเพราะฉะนั้น
ครับ อ๋อครับ ครับ
ตอนนี้ทางด้านของแกนนำเนี่ยก็พยายามพูดความเคลื่อนไหวว่าตำรวจเนี่ยมีการปล่อย1 คนจาก 21 คนเมื่อวานที่ถูกควบคุมไปแต่ว่าทางนี้ก็บอกว่าจะขอให้ปล่อยทั้งหมดไม่อยากให้ปล่อยคนเดียวเพราะฉะนั้นตอนนี้การปราศัยในพื้นที่นี้จึงใช้ลำโพงเล็ก4ตัวเพื่อมีการสื่อสารกับผู้ชุมนุมแต่ณเวลานี้ยังยืนยันตัวเลขเดิมคือผู้ชุมนุมยังเป็นหลักร้อยกับเมื่อเช้า
ครับ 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 ครับ
อืม
นี้ครับ
อ๋อครับครับ จำนวนเจ้าหน้าที่เสื้อเหลืองเมื่อเทียบกับจำนวนของมวลชนที่มาปักหลักนะครับพอๆกันไหมครับตอนนี้
อืม
เสื้อเหลืองเยอะกว่าครับเยอะกว่าครับ
เอ้าเสื้อเหลืองนี่เยอะกว่ามวลชนอีกเหรอฮะ
เยอะกว่าครับ
อ่า
เยอะกว่าครับเยอะกว่าครับพี่ดนัยครับแล้วตอนนี้มี
อ๋อแสดงว่า
ตอนนี้ล่าสุดเลยเนี่ยมีตำรวจชุดควบคุมฝูงชนนะครับใส่ผ้าพันคอสีชมพูก็เข้ามาโดยรอบพื้นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับฝั่งที่เป็นตรงกลางที่เป็นสวนหย่อมนะครับเจ้าที่ก็ยืนล้อมไว้นะครับ
ห้า ห้า
ก็ ตอนนี้มวลชนเนี่ยน้อยนะครับเมื่อเทียบกับทางเจ้าหน้าที่ที่มาดูแลความเรียบร้อยที่สวมเสื้อสีเหลืองและเจ้าหน้าที่ที่มีการแสดงสัญลักษณ์ชัดเจนเป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนเนี่ย
ห้า ห้า ครับ ครับ
มวลชนเนี่ยน้อยกว่าครับ
ครับครับ เห็นบอกว่าทนายอานนท์นำพาเคลื่อนมาถึงณที่นัดหมายแล้วใช่ไหมครับแล้ว
เวทีย่อยใช่ไหมคะ
เนี่ยครับ
ก็ขึ้นปราศัยใช่ไหมครับ
เสียงที่ท่านผู้ชมทุกฟังได้ยินอยู่เนี่ยคือเสียงของทนายอานนท์เนี่ยกำลังปราศัยครับ
อยู่บนเวที เห็นแวบๆ
โอ้ครับครับบนเวทีย่อยนะบนเวทีชั่วคราวนะฮะ
ใช่ครับเป็นเวทีย่อยครับที่ว่าจะมีน้องนักศึกษาจับมือคล้องแขนกันล้อมเวทีไว้นะครับ
อ๋อครับครับ
ครับ
ก็สาระที่ทนายอานนท์นำพาเขาปราศัยก็เดิมๆใช่ไหมครับยึดมั่น3ข้อเรียกร้อง
ยังเดิม ถูกต้องครับยังเดิมๆครับแล้วก็มีการปราศัยก็คือให้ผู้ชุมนุมเนี่ยที่ยังเดินทางมาไม่ถึงเนี่ยให้เข้ามาที่จุดนี้นะครับแต่เท่าที่ดูแล้วครับพี่ดนัยครับว่าการเข้ามาของมวลชน
ครับ
ในแต่ละจุดเนี่ยผมดูแล้วถ้ามาเนี่ยมาแล้วนะฮะแต่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าฝ่ายเนี่ยน้องๆนักศึกษาในบางส่วนที่อาจจะเห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจจะไปเรียนก่อนแล้วก็กลับมาหรืออย่างไรไม่ทราบแต่ถ้าถามว่าที่มีการนัดหมายกัน
ครับ
8 นาฬิกาตอนนี้ 9 นาฬิกาเศษแล้วเนี่ยมวลชนยังมาในจำนวนที่ถือว่าไม่มากครับ
อ๋อครับครับ
กลุ่มเยาวชนต่างๆยังไม่ค่อยเห็นว่างั้นเถอะ
ครับครับเอาละครับ
ใช่ครับ
เอาละครับถ้ามีอะไรจะรายงานเพิ่มเติมก็ต่อสายกันเข้ามาได้เลยนะฮะ
ถ้ามีอัปเดตอีกนะคะก่อน 9:30 นนะคะ
ครับผม
ครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะเท่านี้ก่อน
ครับ
สวัสดีครับ
นะคะคุณธนากรริตุนะคะเป็นผู้สื่อข่าวพิเศษของเจาะลึกทั่วไทยนะคะ